สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเกณฑ์คนนะครับ จะมาเกณฑ์คนนี้ครับ นี่ไงบินอยู่เนี่ย ปาปาปาข้ามไม่ได้ครับ
นะครับตัวไหนวะ
ข้ามไม่ได้หรอก ไม่มีทาง เอาเลย ตายจนหน้าแล้ว แน่ได้ของฟรี <laughs> พูดมากจริงเลย
ยังไง
ต้นป้า
ไหน เราก็มา
<laughs>
เร็ว
สาวแพ้สองว่า
เราก็มาเร็ว
ทะเลมี
เออ
ระเบิดสูตรลง
ให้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  ให้ให้ <laughs>
รับหนักไว้รับไว้
เอาคืน <laughs> แหม เวลาโมโหโคตรน่ารักเลยอ่ะ น่ารักจริงอ่ะเราพูดแล้วโคตร เอาขึ้นเอาขึ้นไปเอาขึ้นไปขึ้นไป
เออวินวอล์กวินวอล์กวินวอล์ก เอาล้างหน้าวินวอล์ก
อ่ะ หมดแล้ว
อันนี้ส่งแอคจะไม่ดี
อันตีใส่ตัวปลอม
กลัวแบบพุ่งอ่ะคือขอบเมื่อกี้แม่งได้
ตาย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 
ไว้อะไรเลยอ่ะ
เอา
โอ้โหไม่เห็น
แล้วเข้ามาแล้วกูก็
ให้
แล้วก็
น่ะ
นักเรียนแพทย์เรียนแพทย์
ได้เหมือนกัน <laughs> ได้ทั้งคู่ได้ทั้งคู่ แหม นี่ครับทุกชมดู เอ้ยตายเลย ไม่ใช่ผู้ชมเลยครับตายเลยครับ เธอก็กล่าวเหมือนกัน เราถึงก่อน <laughs> เราถึงก่อน เราเข้ามาก่อน
ไม่เอาข้ามเดียวเลยแน่นอน
เต้นมาตะกดอีกแล้ว
เยอะแล้วล่ะ
ได้ดาวอีกแล้ว
ว่าเป็นแค่ใส่หวาน
มันกดน้อยแล้ว
ฟังให้ก็กันครับ
โอ้โหท่านเอไม่ตาย
แหลกเพราะอะไรอ่ะ
ต้องหา55แล้วแหละ ไม่ไหวแพ้อย่างเดียว เราไม่รู้ว่ามันจะเด้งตอนไหน
เงียบเลยเหรอ
เราเป็นเหี้ย
ยังไม่เงียบเลย ชอบตามมา
กูเปิดได้วะ
เออ มั่วปะเนี่ย ไม่ดีเปิดได้อ่ะ
โอ้โห โปรโมทเซิร์ฟอยู่นะ เธอเดินมาเองอ่ะโอ้โห เธอกาก
โอ้โห
เธอกาก
บ้าน
เธอกาก เก็บตังค์ไว้เพื่ออะไรอ่ะ
บินไม่ได้เลยโดน เยอะนะเยอะนะเยอะนะ
ใครเงียบ เอาหนูก็เงียบเหมือนกันดิ
เอาเลย
อ๋อพูดเลยก็ได้ เมื่อก่อนมันพูดมากแต่ตอนนี้ไม่อยากพูดมากแล้วอ่ะ เธอก็กากตายเหมือนกันเธอ มาแข่งกันมาใครถึงบ้านก่อน ใครถึงก่อนมามามา เอาดิ ใครถึงเกียวตันก่อน
รอสักแป๊บนึงของเตรียมติดกัน
เออ
อะไรอ่ะ มันกินแกโก้
ใ
เอาให้ จะเอาไหม
ระวังกันด้วยนะ
เข้าไปดิ
มาเยอะ
ไอ้
เออฆ่าตัวตายเหี้ย
บนมาออกบนมา
เก็บแล้ว
แจ็คโก้โก้เนี้ย
ขอดูสูตร
ไม่ตายเหี้ย
โซโล่ชุดซับแล้วชุดซัพพอร์ต
อะไรเหรอ อ่ะ ออกไปดิ ออกไปก่อน
สร้างห้องในห้อง20กันนี่แหละก็ได้ ทำไม ไม่ได้
ไอ้ตา
เหี้ยเร็วเร็วอยู่วะ ของอย่างเร็ว
กูต้องไปบนอะตรงแล้วอ่ะ ไม่เคยตาย
โอ้
คิดว่า กูจะมีแบบนี้
ตั้งไปกดบนมั่งดีกว่าไอ้เหี้ย
เสียงมันเหมือน เสียงมันเหมือน
โอ้โหไม่ตาย
เหมือนกระเทยไง เหมือนมีคนเข้ามาเก็บเลยนะ
ดูเลย6 นาทีบาแหลกไปแล้วอ่ะ
เหมือนมีคนมาโดอ่ะ
ถ้าทางจะเกมโม
ขอให้แหลก ขอให้แหลก ถึงก่อน <laughs> ตาย <laughs> ตายจากน้ำหน้า <laughs> สมแจ๋ สมน้ำหน้า
ดูร้านหน่อยร้านสักหน่อย
แก
เนี่ย
ไม่มาบนหน่อยดิมาบนหน่อยดิมาบนหน่อยดิ
<laughs> ตาย ข้างหลัง
หน้าหกวาร์ปด้วยกดซัพพลายดิ ซัพพลายซัพพลาย
อ้าว
เอาไม่กดซัพพลายด้วย
เสือกโดน เสือกโดนก็เด่นดิ
ไม่กดซัพพลายแล้วบอกราชาก็ไม่ตายแล้ว
เจอซี่รู้
ซัพพลายไม่ทำอะไร
ทีมขาดสองคนว่ะ
ตายไม่
<laughs>